กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมช่อง Mix Survey นะจ๊ะสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข UID และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @GasTopUp อย่าลืม add ด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยครับสวัสดีผู้เล่นชาว Arena ที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะอยู่กับผม Mix Survey กันอีกแล้วนะครับทุกคนทุกคนเห็นปืนที่ผมถือไหมครับ ก็เป็น MK14 นั่นเองนะทุกคน แล้วก็ดูเซตน้องฟิล์มที่ใส่มาเลยไม่ใช่หมวก6นะนั่นหมวก3นะทุกคนนะ ซึ่งคลิปวันนี้เนี่ยเราก็จะเอาไนท์เนี่ยมาเล่นในไร่พื้นที่ต้องห้ามทุกคน ก็คือง่ายๆว่าเราเนี่ยซุกไนท์มาเพื่อที่จะได้มองง่ายขึ้นทุกคน เพราะว่าแบบไร่เนี่ยมันอาจจะมองยากสักนิดหน่อยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจัดเซตเต็มมาแล้วมาวิ่งแบบไร่ได้ไหมก็ได้นะทุกคน แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันอาจจะหนักสักนิดหน่อย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะเอา MK เนี่ยมาเล่นใน map ไร่กันทุกคน เพราะว่าเราเอาไนท์มาด้วย ซึ่งมันเป็นยิ่งเป็นในบวกหนึ่งก็นะครับ เปิดก่อนก็ได้ปูดนะครับทุกคน แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยตอนนี้นี่ Gas Top Up เนี่ยก็ได้มี flash sale มาทุกคน ไม่ว่าจะเติมเซฟ4ช่อง 6 ช่อง Battle Pass ต่างๆนะทุกคนนะก็ตามรายละเอียดตามนี้เลยนะทุกคนนะก็ไปจัดกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าทุกคนไปกันเลยครับ let's go โอเคครับทุกคนนะเวลานี้เนี่ยผมวิ่งกันมาตั้งแต่จุดเกิดนะครับจนมาถึงโซรีไซเคิลตอนนี้ก็โคตรเงียบเลยนะครับ
ตัวไม่อย่างหนัก
ไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่เยอะ
เฮ้ยหน่วย
เฮ้ย MK เต้นบ้านพา MK
โอเคโอเคโอเค น้องโอมบอกว่ามี MK นะครับฝั่งบ้านพักนะตอนนี้
มาที่มาที่มาที่
วิ่งช้าวิ่งช้า
แล้วว่าอยู่ทำไมมันเงียบเงียบจัง
รอ นะ
มาเดี๋ยวเราไป
MK นะโอ้
ลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวน้องโอม
ตาได้เลย
mark ให้แล้วนะครับ
ตัวนี้
ตอนนี้เราก็ไปเล่นเลยไปช่วยน้องกัน
มาป่า MK
โอเคได้จัดไปน้องจัดไปน้อง
ในขณะนั้นยิงเต้นนั่นแหละว่าเต้นเต้นมาแล้ว มัดยิงเต้นไง
มันหนักด้วยนะ MK มันแต่งยาวนะทุกคนเพราะว่าอุ้ยไอ้เหี้ย
ใครมันเคลียร์บอทไม่เพอร์เฟกต์วะ
คือ MK มันยาวนะทุกคนมันหนัก
บอทมันยิงเรานี้
ไม่ว่าจะ MKS4 มันก็หนักเหมือนกันแหละคนดู
อันนี้ก็ไอ้หนอ
เฮ้ย
ตีไหนตีไหนเต้น
โอเคอุ้ยตีไหนน้องโอมบอกว่าตีไหนวะไปไป
รู้แล้ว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 
อยู่ตรงไหนตรงมาร์กเหรอ
ไปไปไป
อยู่ที่ผมตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยน้องโอมสวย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 เฮ้ยอะไรวะขาวๆเมื่อกี้เฮ้ย
ไม่ได้ใส่ไหน เอ็มโฟ นี่ที่ผมมา
แต่ไหนอยู่ตัวนึง
หน้าปีแล้ว
ไอ้ตัวนั้น MK
ไอ้เหี้ยมันหมดไปแล้วมันหมดไปแล้วกำแพงเลยกำแพง
ตำแหน่ง
เดี๋ยว mark ให้เดี๋ยว mark ให้
ที่ผมมาที่ผมมาที่มา
เดี๋ยวปี mark ให้เดี๋ยวปี mark ให้แป๊บนึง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 ตรงกำแพงเลยน้อง อ่านะ นี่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 
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เออเออนั่นแหละพี่
เฮ้ย มันมีเสียงกันโอม
ยิงไม่โดนเลยว่ะเมื่อกี้
โอเคพี่
มัน
มันถอดไหนแน่นอน
ยืด
ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้มุม
ถอดได้เพื่อมันตายแล้วเดี๋ยว
กระเป๋าใหญ่อะพี่กระเป๋าสีสี่มั้ง
หมูกูหิว
เดินอ้อมไหมกับเรา
หิว
มาเดี๋ยวเราเล่น smoke
เดินอ้อม
ออม
นะครับ
ไหม
ออมออม
คนดู
ผมออกมาผมทำไหมจะตามนะผมนะ
ฝั่งโน้ให้เขาอ้อมไปนะผมจะเล่นกับพี่แบงค์ฝั่งนี้
ใครจะโมกวะ
ครับผมตาย
ผม ปา smoke เองไม่ไม่ไม่ปี
มัน
เล่น smoke เองเนี่ยมันอยู่กำแพงนี่เลยหน้าผมเนี่ย หาไม่เจอเนี่ยหายไปไหนวะ
โอ้ยตัวคนหนัก
พี่แบงค์เห็นปะเฮ้ย ตาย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 
อ่าเสร็จก
สวย
โอู้ย
เอาได้ใครอ่ะได้พี่แบงค์อีกแล้วเหรอไม่ใช่ได้ผมเหรอ
อ่า
เอาโอ้ อุตส่าห์ยิงไปได้พี่แบงค์อีกแล้วคนดู
มีอีกปะ น่าจะมีอีกนะ
ไม่รู้มันล้มอ่ะ
อ๋อ
ผมยิงนะเมื่อกี้ ไม่รู้เดี๋ยวดูล็อกแท็กแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ดีกระสุนก่อน
บ้านฝักอะมีเสียงหนึ่งเดินหรือว่ามันยิงกัน
โอเคโอเค รู้เรื่องรู้เรื่องบ้านพักยังมีนะครับน้องโอมบอกว่าบ้านพักยังมีอันต้องระวังไว้แล้วตัวนี้ผมยิงเมื่อกี้แล้วทำไมพี่แบงค์ยิงได้อยู่วะ นะคนดู
ก็มาเก็บศพผมก่อนว่าจะดึงได้ออกเลย
ผมไม่ได้อย่างงงเลย 6-1เลยนะโว้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็จัดแจงมาครับเดี๋ยวเรามาดูของดู dog tag อุ้ยเป่าใหญ่ว่ะคุณดู เดี๋ยวดูดิเอ้าแล้วได้พี่แบงค์ยังไงวะโอ้
เซ็ตไหนมาไปแบงค์ตัวเอ็มเคปะ
โหเซตไน มัน MK เซตไนเลยน้องอมนี่ตอนนี้
แต่ไม่ได้ใส่เหรอ
มันไม่ได้ใจดีโอ้โหดูแล้วได้พี่แบงค์
ต้องส่งกันนะ
ถอดแล้วไง
อ่ะ
ผมใส่เซ็ตไหน
ตอนที่ยิงเช็ดแรกมันใส่อยู่
อ๋อ โอ้ได้พี่แบงค์เฉยกูดูอะไรวะเนี่ย
มีเซ็ตไหนเหมือนกันแต่ไม่ได้ใส่ นี่อันนี้มีชุดตัวเอง
ไปครับไปกันต่อฝั่งนี้ยังมีเสียงปืนนะครับคนดูเราก็เลยต้องวิ่งมา
จะตีปะว่าไม่ตี
ตีไหนอ่ะ
ดูก่อนนะครับรู้สึกว่าเหมือนจะวิ่งออกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ตั้งออกเลยนะ
ไม่รู้ว่าอยู่ในโกดังแดงหรือเปล่าตอนนี้เราก็กำลังมาวิ่งไล่ดูกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนหนูยิงตายแน่นอน อันตรายต้องมาเช็คก่อน
แต่อย่าเสียดายจังเดินไปเวียนแบบ ไม่ได้ใส่ใน มัน
เสียดายเสียดาย เสียดายจ้าคนดู เจอไหมใครเจอบ้าง อยู่ในนี้ไหมวะ
ปาตะมุกอ่ะ
ปาเลยน้องปาเลย
อุ้ยผมจะปาเดียวคนกูทำนี่
แต่ไหนอยู่ ฟิล์มออมน้องออมฟิล์มออมฝั่งโน้นแล้ว
ป่าทำไมวะ
เฮ้ยมีศพตายวะพี่ตรงจุดออกเอ้ย
ว้า ลบลบลบ
นี่ไงบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งดักอยู่จริงด้วยเห็นไหมว่าแล้วเกือบไปแล้ว
ปาทำไมวะ รู้เรื่องไหม
ตายยังลบลบลบ
พี่แบงค์ ยัง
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 ยงนี่
ไม่ตายยังไม่ตายอยู่ตรงเสาไฟเสาไฟอะ
จะยิงไงดิ
เสาไฟเลย
ระวังระเบิด
โอเคโอเค
ระเบิดระเบิดระเบิด
ลม
ตัวอยู่หลังกูตัวอยู่หลังกูฮัลโหล
กำลังตามกำลังตาม
กำลังไปกำลังไป กำลังไปแป๊บนึง
จุดออกจุดออกจุดออก
โอเคจุดออกรู้เรื่อง
เฮ้ยจำมันดิเดี๋ยวมันดึงตัวเองไอ้เหี้ย
พี่ตามให้พี่ตามให้
ได้
เนี่ยแม่งดึงอยู่จริงด้วยไอ้สัส
โอเคซ้ำ แล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว ยังมีศพอยู่จุดออกตัวหนึ่งอะ
จุดออกนะ
จุดออกเนี่ยพี่
ลงไหม
นั่นแหละเสียงข้างหน้าตรงสโมกอ่ะ อย่านะอย่านะโหลตรงหนึ่งอย่างเงี้ย
แป๊บนึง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 
ป่าสตันป่าสตัน
เนี่ยมีศพอยู่ตรงเนี้ย
ปาโมกไปดิปาโมกไปดิ
หมดเลย
พี่มีอยู่พี่มีอยู่เดี๋ยวพี่เล่นเอง
ไปอย่าไปเสียง
ตีอยู่โอ้ย
บอทมันอะศพบอทนี่หว่า เจ็บไหมเจ็บไหม
ระวังระเบิด
เสียงมันอยู่แถวนี้เมื่อกี้
โอเคโอเค
ระวังระเบิด
ระวังนะระวังนะระวังหนูนะ
เหนื่อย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น่าจะอยู่ในโกอ่ะ
โกดัง
เฮ้ยเฮียตกใจ
ซากโกดังแน่นอนเลย น่าจะซากโกดังนะคนดู
โหดังไหมวะเจน
ในนี้แน่นอนเนี่ย
ซากโกดังอะ ชัวร์เลย เดี๋ยวบีมาเช็ค เดี๋ยวบีมาดูบ้างเนี่ย
เฮียกูไม่อ่านเดินเลยป้าสมุกเล่นกันเลย
M9
หลังรถไม่มีนะ
M9 ยิงเกาะหกกูไม่เข้า
หลังรถไม่มีนะตรงนี้ไม่มีเลย
ไม่มีวะ
ตรงนี้เคลียร์
แต่เมื่อกี้เสียงมันหาย อยู่หลังบ้านนี้เปล่าวะ
โอเค ไม่รู้ว่าลองแลเนาะ
รู้
ตาย
โอเคเคลียร์
ด้วย
หมด
ทำไมไม่เล่น
เดี๋ยว
สวยสวย
เลยวะ เฮ้ยจริงหาย
โอเคครับหมดแล้วนะคนดูนะเดี๋ยวเราเก็บของแล้วออกเลยดีกว่าผมไม่ยิงใครแม่งไม่ได้เลยวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ยโชคดีนะครับเขาเก็บกันไม่หมดเราเลยแบ่งๆกันไปนะ
เดี๋ยวดิ ในบ้านนะ
อยู่บนล่างกำแพงอ่ะ
ครับคนดู เดี๋ยวเราไปเก็บศพที่น้องฟิล์มยิงอีกเพราะยังมีอีกหลายศพนะ
อันนี้ชุดไหนแต่ว่า
เยอะมากตรงนี้ศพเยอะมากก็มันบวกกัน โอเคครับทุกคนผมว่ามาถึงจุดออกแล้วนะก็ได้ของแบ่งจากเพื่อนๆนะครับออกมา 280,000นะครับทุกคนเสียดายว่ะตัวนั้นเซตไหนได้พี่แบงค์เฉยเลยเดี๋ยวไปดู
เงี้ยเงี้ย
เข้ารถเปลดอยู่
เกมต่อไปอะไรดีกว่าทุกคนรอบนี้เกิดตรงไหนโอเคเกิดตรงนี้เดี๋ยวผมฉีดยาวิ่งแล้วก็วิ่งตรงยาวเลยนะครับทุกคนดูไปนี้พวกผมวิ่งมาถึงปืนใหญ่แล้วนะครับในโมเนี่ยมีเสียงปืนนะครับ
อ๋อวิ่งไม่ออกเนี่ย ไปไหนวะ
ตัวเลย
ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนโอ้ยระวังระวังอุ้ย
ในมัว
MK
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่ตายอีกอะไร MK ไปไม่ต้องออกไอ้เหี้ย
ตาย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 
เสียเวลาชิบหาย
พี่ยิงตายแล้วพี่ยิงตายแล้วหน้าต่างห้องน้ำพี่ยิงตายแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
หน้าต่างห้องน้ำเลยหน้าต่างห้องน้ำตายไปแล้วตายไปแล้วตัวนึง
บ้านมันในเหรอ
ไม่รู้ อ่ะ ไม่รู้อะไรมาแต่ว่าไอ้นั่นแล้วยืนมันไม่รู้เมื่อกี้
ตัวเดียวนะ
ยิง ยิงไม่ตายเองโทษ MK เฉย
ไม่กดไม่ลงเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เมื่อกี้น่าจะไหนนะคุณดูผมเห็นวัวมันยื่นออกมาเมื่อกี้
เอาอันนั้นมันอยู่ที่ตัวคนหรือเปล่าวะ
น่าจะไหนอ่ะ มั้งไปเข้าไปเคลียร์ในโมเลยดีกว่าไป
หนึ่งกูไอ้สัตว์เลยดูมันนอนดิไอ้เหี้ย
ตรงไหน
ตรงแน่นอน
โอ้มันชุบไปแล้วนี่หว่าน้องน้ำอ่ะ
ดึงหมดเลยเหรอน้องน้ำนะ
เออ
โอเคโอเคไปครับเดี๋ยวเราดันเลยน้องฟิล์มค้ำอยู่ข้างบน
ตาหนึ่งมีตัวหนึ่งตัวผู้ชาย
สวย สวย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 โอเคครับ
ตรงไหน
น้องน้ำอะไร
โอเคห้องน้ำยังมีอีก
ตาย
สวยสวยโอเคน้องฟิล์มเก็บไปอีก2ครับ รู้สึกว่าจะมีอีก
ซ้ำ
ไอ้พวก
แน่นอน
ซ้ำก่อน
โง่ไอ้พวกเหี้ย มึงต้องให้กู
<laughs>
ซ้ำ
หัวร้อนหรอวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่ตรงนี้
3 ตัวแล้วตีนี้
อุ้ยไม่โดนไม่ตายไอ้ล่างห้อง201
ดูเรื่องเดี๋ยวเอาสโมกตีสโมกตี
ข้างล่างเลยห้องคอมห้องคอม
ระเบิดระเบิด
ห้องคอมเลยห้องคอมเลย ตรงห้องคอมเลยอยู่ชั้นล่างนะชั้นล่างนะ
โอเคไปเดี๋ยวมิกไปแม่ไปแม่ไปเอาสโมกตี
ใส่อยู่ใส่อยู่
ไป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 
ไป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 
ไอ้กัปตันวะ
อยู่ข้างล่างเลยอยู่ข้างล่างเลยอยู่ในห้องข้างล่างเลยนะ นี่ยังอยู่ยังอยู่
ขึ้นบน
เจอ
อยู่ข้างหลังยังอยู่ข้างหลัง
ยังวนอยู่ล่างวะ
หลังหลังหลัง
ออกไปแล้วนี่ใช่ปะ
ไม่ยังอยู่ยังอยู่
ออกมาแล้ว
ยังอยู่
นี่แล้วเนี่ย
นี่พี่ได้ยินอยู่นี่มันยังอยู่ข้างหลัง เนี่ยอยู่นี่ นี่มันยองอยู่ขวามือเลย
บอดข้างนอกอ่ะ
นี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่พิม
ไหนอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ยระเบิดเด้งไอ้สัสอุ้ย
ไม่รู้
ระวังระเบิด ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ อยู่ในห้อง อยู่ในห้องเลยพิมอยู่ในห้องเลย
พี่มิกระเบิดพี่มิก
เอ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้สัสโซ่โซ่โซ่พิม โซ่โซ่โอ้โหกูตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยพิมชิบหายเลยกู
คนละงานแล้วคนละงาน
เออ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  เรียบร้อยเลย โดนยิงไงพี่ก็เลยมอบนอนไง
ทำไมยิงไม่โดนหัววะ
เรียบร้อยเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ไหนเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตีไหนนะอย่าลืมตี
โอ้โห ลงไปแล้วห้องน้ำนี่น้องเสร็จแล้ว ได้หมดพี่แล้วแต่เลยโอ้โหโดนระเบิดน้องฟิล์ม ไอ้เหี้ยลังกะก็ดูแม่งพลาดด้วยแหละเมื่อกี้มันวิ่งออกมาชาร์จเนี่ยผมเลยต้องหมอบลงคิดถูกคิดผิดวันนี้เอาไนท์มาเล่นเนี่ยแม่งขาดทุนปะเนี่ยไปครับคนดูเดี๋ยวใส่ไนท์กินยาฉีดยาวิ่งแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าคนดูมีเสียงปืนด้านหน้านะครับตอนนี้ตรงบริเวณกลางแจ้งนะรู้สึกว่าน่าจะเป็นที่โกดังมั้งคนดูไม่แน่ใจเหมือนกันเขามาวิ่งกันมาตรงนี้ละเขาเหมือนจะมาเปิดเซฟ เดี๋ยวหาเขาก่อนตอนนี้ โอเคเก็บไปหนึ่งนะครับตอนนี้เพื่อนเก็บไปหนึ่งละน่าจะมีอีกระวังด้วย
ยิงหนูไม่ว่า
โอ้บอดตายเต็มเลย ว่าอยู่แถวนี้แหละรูนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์
ต้องอยู่แถวนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่มันต้องอยู่แถวนี้อีกอะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนบริเวณนี้แหละ หาก่อนละกัน
ยังไม่ได้กดท้องเกิดนะ
เฮ้ยตรงนี้มีบอดตายเฮ้ยเนี่ยสามชั้นสามชั้นเอ้ยสามชั้นจริงด้วย เจ็บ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 
ลงมาแล้ว
เจ็บเจ็บมันลงมาแล้ว มันวิ่งลงมาข้างล่างแล้ว เจ็บมากเจ็บมาก เฮ้ยอะไรวะ
กำแพง
โอเคพี่
ขวามิก
โอเค ตาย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 ขวาตาย ผมกระสุนหมด reload reload รีกระสุน น่าจะยังเหลือตัวสามชั้นนะพี่
ตัวนี้ไม่ตาย
เดี๋ยวถอดไนท์ก่อนนะขอถอดไนท์รีกระสุนก่อนแป๊บนึงปืนอะไรวะ โอ้โหคนดูแม่งโคตรหนักเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ยปืน AK74U คนดูโอ้โหตายโหง คุ้มปะเนี่ยไอ้เหี้ยขาดทุนจัดๆอ่ะคิดดูดิ โอ้โหตายตายแบบนี้ตายคนดู โอเคครับเดี๋ยวเก็บของแล้วออกเลยดีกว่าคนดูไปเอาไนท์มาเล่นไล่แม่งเกมนี้ออก 98,000 คนดูดูดิโอ้โหโคตรหนัก กูคุ้มปะเนี่ยกูเล่นไนไอ้แมปไร่เนี่ยเอาไนมาเล่นแมปไร่เนี่ย6-1ซะด้วย โอเคครับเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปเลยดีกว่าคนดูไปเกิดตรงอื่นบ้างได้ไหมจ๊ะโอเค เกิดตรงนี้ตรงไปโมเลยครับคนดูไปผมว่าผมคิดผิดจริงๆนะโอ้ MK เฮ้ยเหี้ย
มันยาวไงกระเป๋าเต่า
ตายตาย
อุ้ยเดี๋ยวไปเย็ด
เหี้ยตกใจแม็ดกู
เหี้ยมันจะตกใจไหม
เอออยู่ดีมันหนังเปรตอยู่ตรงนี้ไอ้หยัดแม่เอ้ย
คนตั้ง100 กว่าล้านทำไมไม่ยิงวะ
โอ้ตกใจเลย ตายโหงละ
ในบ้านในบ้านในบ้าน
โอเคโอเค
เอาไม่เห็นไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเดี๋ยวไปดูของแป๊บนึง ปืนอะไรวะ
เยอะ
กูเจอเซตอุบาทอีกปะเนี่ยเกมนี้เนี่ยกูดูทรงละ
ปืนกับแม็กแล้วก็วิ่งงอแค่นั้นแหละ
ได้พี่โอเคโอเคเดี๋ยวดูมาดูก่อนว่าปืนอะไร
โมเตลยิงเลย ทะลุโมเตลมาเลย
อ่า โอ้โหเหี้ยสภาพปืนพี่แบงค์แม่ง T79 ฮะอันนี้ T79
สภาพ
สภาพอะไรวะเนี่ยปืนโอ้ตายโหง
กลับบ้านเกิดแล้วมั้ง
คนดูดิ โคตรโคตรเกลือเซตโคตรกากอ่ะ โอ้จบแล้วดูเชื่อไหมว่าผมวิ่งไล่มาตั้งแต่ฝั่งโน้นแม่งไม่เจอใครเลยว่ะแล้วยิงได้ตัวเดียวออก34,000อะไรวะเนี่ยคุ้มปะเนี่ยแม่งเล่น MK ในไอ้แมปไร่เนี่ยโอ้ตายโหงแต่วันนี้
ไอ้ตัวนี้แม่ง
แต่ละปืนเซตอย่างกาก โอ้ยอม
ยกเว้นเดี๋ยวเจอ
โอ้ตายโอ้กันวันนี้น้องเอ้ยนักสิเด้อรอบนี้เจอไนท์แน่นอนครับคุณดู
โอ้ยเดี๋ยวยิงไปได้
เกิดตรงนี้ด้วยเดี๋ยวไปดูริมทะเลสาบเลยคุณดู
ดูริมน้ำด้วยไอ้เหี้ยริมน้ำอ่ะ
โอเคโอเค
ตัวอยู่
ไปเดี๋ยวเราไปโอเคครับริมน้ำมีคุณดู
มี เฮ้ย ทีซีเปล่าทีซี
เฮ้ยไหนแน่นอนไหนแน่นอนพี่
วิ่งแล้วเหรอเอ้ยหมวกไหนเออมีลูกค้าด้วยมีลูกค้าด้วย
โอเค โอเค
ตรงไหนพี่แบงค์มาร์กได้ปะ
ริมน้ำเลย
ทะเลสาบ
ทะเลสาบอะลงริมน้ำเลยเนาะ
เออ
อินเทปอะ
มีลูกค้าด้วยไอ้เหี้ยแล้วไปใส่ก่อสอง
เสร็จกูเดี๋ยวผมใส่ไหนอยู่ ไป โกโก้โก้โก้
ระวังนะเว้ย
เดี๋ยวไม่น้องผมเฮ้ยระวัง กำลังไปช่วย
มีใครตายไหมมีใครตายไหมกูกำลังใส่ไหนอยู่ไอ้สัตว์
ไม่ตายโคไปที่โคไปที่โคไปที่
เออพิมพ์มาแล้ว
อยู่ตรงไหนผม อยู่หน้าผมเลยโคไปที่
มาแล้ว รู้เรื่องเออเปลี่ยนแล้ว
เออเขาไม่อยู่
อยู่เลย
ตายในตายในตาย
สวยเจ๋ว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 
ตัว
ใน
เฮ้ย
เจ๋วมาเจ๋วมาไปไม่เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
อุ้ยไอ้สัต นายยิงมานายยิงมา
ขวามีขวามี
นายยิงมานายยิงมา
จากไหนจากไหน
ตรงกลาง
สุสานสุสาน
กลาง
ขึ้นมาแล้วสุสาน
แต่ว่าแหละ
ไปพี่แบงค์เล่นตรงนั้นก็ได้เหรอ
ขึ้นมาแล้ว
ตรงนั้นเลยพี่ยิงนายตายไปตัวนึงอะ
หน้ากูแล้ว
นายด้วยหนูไม่โดนนั่นน่ะ
ผมไม่ได้ใส่ไหนนะ
มันเล่นกันมันเล่นกัน
ดูไม่เห็นดูไม่เห็นดูไม่เห็น
พี่ตัวแดง
เออปล่อยไว้ปล่อยไว้เดี๋ยวให้มัน
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
โอเคโอเคปล่อยไว้ปล่อยไว้
แล้วหินเทพมีไหมเนี่ย
ตายไปแล้วตัวนึง
มีน่าจะมีเลย
ตายไปแล้วตัวนึงนะ
ใจยิงไปตายตัวนึงน่าจะฆ่าอีกตัวนึงใคร
เออ โอเค
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ก็ตัว
เฮ้ยตีไหนเหมือนกันขวาก็ไหน
ตอนไหนก่อนแป๊บนึง ระวังระวังระวัง
เนี่ยยิงไม่โดนเลยเฮีย6-1กูไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง
เดี๋ยวตอนไหนอยู่นะตอนไหนนะ
ตรงกำแพงนะตรงกำแพงบ้านนะ
มาใส่ไหนไม่มาปีเหมือนยิงอีไปเก็บไหม
มันใจในอ่ะมีในจั่วๆเฮ้ยโอ้กูตายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ตกไหม
AX ตอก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 ในตอกในตอก
แต่มึงนะโลด 6-1ก่อนไอ้เฮียเอ้ยแม่งยิงไม่โดนเลยคุย
เล่นไปเล่นไป เล่นไปเล่นไปเล่นไปไม่ปื้มไม่ปื้ม
หายเลย
เหี้ยเอ้ยโดนสไนคนดูเรียบร้อยเลย
หนูอย่าพูดหนู
สู้ สู้สู้น้องสู้
หล่อปลาได้ปี
ผมยอมไปล้างแล้วนี่
เฮ้ยตัวนั้นก็ไหนตัวแรกที่ผมยิงอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ระวังนะ มันอยู่ตรงกระท่อมกลางเลย
รอมันมาจ้าอย่างเดียวหัวปีโคบได้มุมน้อง
อยู่ตรงกระท่อมกลางพี่นี่มันวิ่งมาหน้าน้องโอมแล้วตอนเนี้ย
ป่วยดูดิไม่ตายเหี้ย
ช่วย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 
เอาปากกาตายปากกาตาย
ช่วยน้องโอมช่วย ช่วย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 
อ่านะ โอเคโอเคโยไหมโยไหม
รอไอ้สัตว์รอลงมุมก่อน
โยไหมผมโยไหม
ไม่ต้องมันมีอีกตัวไม่ตายอยู่นั่นน้องอย่าเที่ยงดูนี่ว่ามือน้อง
<laughs> มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
ล้ม
สวยสวยสวยเนี่ยเอ็กตัวเนี้ยยิงผม
ตาย เอกตายแล้ว
ใช่ใช่ใช่ไอตัวนี้แหละ
เอกตัวอยู่ไหนวะ
อย่างคาที่ตัวนะเออ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคนดูครับเชื่อไหมว่าไอตัวแรกที่ผมยิงเนี่ยคือเขาใส่ไนท์คาหัวเลยนะทุกคนแล้วก็น้องฟิล์มก็ให้น้องฟิล์มไปนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นในน้องฟิล์มตกไป2หัว
ผมว่าตัวนึงอ่ะ
หลายตัวเลย ทำน้อย ตายไปหนึ่ง เจ็ดห้าตายหนึ่ง เอ้ยเพื่อนกูไปอยู่ไหนหมดวะ
ปอดตึงปอดตึง ขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
ยังเห็นอีกตัว ที่อยู่นอนอยู่แถวกองฟาง เดินแบบนี้
โอเคพี่
แม่งบอดยิงดิ
แต่ก็ตบตาย
ตายแล้วใช่ไหม
เออแต่ก็ตบ
ไม่รู้มีอีกหรือเปล่า
โอ้ยเจหายเลย
เอาไอ้เหี้ย
ลบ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 
ยิงไงดี
เออลบไว้ลบไว้
เดี๋ยวมาแป๊บ
อยู่หน้าผมเลยพี่ผมตะโมก
เออ
อยู่ใน ตายตาย
ตัว
เจมันเหรอ
reload reload
เอามันตายในนั้นเหรอ
ใช่พี่ตายในคอน ฟอ
บอก
<laughs> ไม่
มันยิงกูมา
เออมันออมมาเนี่ย
ตายตายตาย headshot headshot
โอน AK74N ยูฟ่า678
อยู่ว่า678โล่งจัดใช่ครับ โคตรเงียบ โอ้ยนี่ก็โอ๊คค่ายไม่ได้เนี่ย อันนี้มีT951กับ AK12 400,000
เออวันดีวันดี กูวิ่งก่อนละเดี๋ยว
โอ้ยังยิงอยู่เลย
เอ้าแต่กลองเชื่อเลย
ดูคนอุ้ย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 
โอ้ ไม่ไม่วิกไม่
หน้าวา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 
ลงเลยไปวิกลงเลยไปไปไปวิ่งออกวิ่งออกวิ่งออก อย่าอยู่ได้อย่าอยู่ได้ ผมบอกมันไม่เหนียวแต่มันตัดดียังลูกแรงไหม
ตรงไหนยิงแกนะ
ออกแดงอะ
ตรงไหนยิงตัวไหนไหม
ตรงไหนนะ
น่าจะตรงโกดังนั่นแหละโกดังที่มีเซฟอะ แต่มันมีบอทอยู่แต่ว่า
น่าจะไหนแน่นอน
กระตุ้นมาแล้วนะ
ปกติแม่ง
กูไปอยู่ที่กูดีกว่าวะแม่ง
มาแล้ว
เนี่ยติ้ง
มาแล้วมาแล้วลิงลิงตามมาแล้ว
มาเลย เดี๋ยววิ่งมาเล่นบ้านนะเดี๋ยวผมกลับ กูปิงเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่กูละเกม เฮ้ยวิ่งมาแล้วตรงกลางแจ้งวะกลางเมืองใน
รอมุมตีแบบจั่วชั่วเลยอะอยู่ในข้างในใช่ไหม
มันอยู่ข้างใน
มาร์กด้วยนะ
เออเห็นแล้ววิ่งวิ่งไปกลางถนนนะเห็นปะ ตรงป้อมขาวอ่ะ กลางถนนสามแยก
ถนน ถนนป้อมขาวใช่ปะ
สี่แยกอะ สี่แยกแถวเนี้ยแถวเนี้ย
นู่นนู่นวิ่งซ้ายสุดแล้วไอ้เหี้ยป้อมขาวอ่ะ อ๋อไอ้เหี้ยบอดเมื่อกี้บอดรีใหม่รีใหม่ มันยังอยู่ที่เดิมที่ตาแบงค์บอก
ผมมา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 เออ
ไอ้เหี้ยวิ่งเจ๊งอะไรเลยนะ
มาแล้ววิ่งกลับไปแล้ว สามชั้นสามชั้นสามชั้น
ทำยันด้วยเหรอ
หมวก เออไอตัวที่เห็นหมวกอันนั้นหมวกนั่นแหละ
ไปไปแล้วกลางถนนกลางถนน
ไหน
อืม
ล็อกคาเลย
มาหกปะ
รอล็อกคาเลย กลางถนนเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ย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 
เอา
มีตัวไกลอีกมีตัวไกลอีก
เหี้ยไหนยิงมาไอ้สัส
อ๋อ หลบหลบ
กอดแตกหมดแล้วกอดแตกหมดแล้ว
เปมิกเปมิกลงเปมิกลงเปมิกลงเ
ตรงเลยวิ่งเลย
ตอนไหนอยู่ตอนไหนอยู่ตอนไหน
ปมิก ไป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  เดี๋ยวไปทันนะเว้ย
ตัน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 
โอ้ไอ้เหี้ยตัวนี้มาไอ้เหี้ยตีโมมาเปมิก
ไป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 
ไอ้เจตัวเลย ชิดเลย
ตรงไหน
บ้านกลางบ้านกลาง
ชิดเต็นท์คู่เต็นท์
เออ เล็งให้อยู่ อยู่ตรงก้อนหินอยู่ตรงก้อนหิน
ไอ้เหี้ย นายแมทออกนายแมทออกนายแมทออก
ไอ้ยันตาระเบิดกูไอ้ยันตาระเบิดกู
ไปตายตายตายมันตายมันตาย
มีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวนึง
สวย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 
ผมอ้อมอยู่
ไม่เบื่อไม่เบื่อนายแมทออก
มันหาก็อยู่มันหาก็อยู่
อยู่ฝั่งไหนอ้อมมันอ้อมฝั่งไหน
อยู่หน้าบ้านเลยอยู่หน้าบ้านเลยอยู่หน้าบ้าน
ฝั่งหน้าบ้านใช่ไหม
ใช่ เย้ยตั้งเก็บเกมมิกอยู่ในนี่
อยู่ดิพี่ท็อปปีไม่รู้ว่ามันดึงยังอ่ะ
มันกำลังดึงศพอยู่อยู่ข้างบ้านเนาะ
ระเบิดไปวะ
ของผม
คอกน้อยยังมีตัวอยู่
อืม
ไปจะบอก
ผม
ต้องด่านะ
เดี๋ยวล็อก นี่กูจะมาเก็บ MK เล่นไอ้สัตว์มึงเจอกู <laughs> มึงแกเห็นว่าอะไรแบง วิ่งเต็นท์ละ
อยู่ถ้ามันวิ่งมา บอกว่า
ตัวไกลตัวไกลตาย
โอ้ยมันไปแทงไอ้ดอก
อ่ะ
เหนื่อยบดีเลยเหี้ย
ฟิล์มระวังเจปาระเบิด
โดนไปเม็ดนึง
เออไอ้เหี้ยมึงระเบิดดิ
โดนโดน
โดนโดน
ตายตาย
สวย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็ฟิล์ม
อะไรพูดอะไรมันไม่ได้ยิน
ที่เนี่ยแกยิงกี่ตัวนะ
ทีนี้กู ยิง หนึ่งเอง ยิงไอ้ตัวไกลอ่ะ
แล้วข้างๆมันเสียงอะไรวะ
ข้างไหนอ่ะ
เออใช่ไหมไอเจเจเห็นเหมือนได้ยินเห็นเหมือนเราใช่ไหมเมื่อกี้ตรงเต็นท์
ไม่รู้ว่ะ
อ๋อมันมีตัวชิดตัวนึงแล้วเนี่ยตัวชิดมึงอะอยู่ไหนตอนเนี้ย
เนี่ยมันอยู่หน้าเจ
อยู่นอกรั้วมันก็ใน <laughs> อยู่นอกรั้วมันก็ในรั้วมั้ง
มาพอมาเลยเดี๋ยวมันมีเสียงอยู่
ก็ยิงมันดี ระเบิดอะไร เล่นไหม
เนี่ยสายมือฟิล์มอะเสียงมันขึ้นตรงเต็นท์ฝั่งเนี่ย
เส้นเดียวเหรอ
น่าจะแถวนั้นแหละมั้ง
ลองดูตรงเนี้ย อ๋อเนี่ยใกล้หลังเตะ หลังรั้วหลังรั้ว หลังรั้วขอบมุมรั้วตรงเนี้ย
ไอ้ตรงที่มีกองฟาง
เนี่ยหน้ากูอะเจ๊กลางทุ่งเลยกลางอันเนี้ยหน้ากูเลยชิดชิดมากเลยนะ
น่าจะขวามือเจอะนี่ตรงไอ้ที่เป็นกระท่อมขวา
มีระเบิดปะมีระเบิดปะเนี่ยมันย่องอยู่เนี่ย
มีแต่ควัน
ก็ปีมีอยู่ฟิล์มระเบิด
ไปวิ่งบอลมาดิไอ้เหี้ย อยู่เนี่ย
ยิงไปยิงแม่ง
ตัว
เออก็แค่นั้น
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งดักกูอยู่ไอ้สัตว์ไอ้เจ
ตายตาย มึงไปนู่นนี่มึงไปนู่นนี่
มันอะไรวะ
9 8 7 6 มันออกทันเหรอ อยู่หลังต้นไม้หลังต้นไม้
อุ้ย
เอ้ยได้ละวะ
โอ้ย
โอ้ยเฮียเราจะได้เนี่ย
เฮ้ยมัน
โอเคไปก่อนนะทุกคนเจอกันครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ